ก็ไม่เข้าใจทำไมหมามันชอบขึ้นแข้งขึ้นขาเหลือเกินเนี่ย ขึ้นหมอนขึ้นตุ๊กตา เอ๊ะ หรือมันถึงเวลาอยากมีเมียแล้ว ทำไม
เรื่องที่ต้องกังวลนะ เรื่องการขึ้นขี่ตุ๊กตาหรือว่าขึ้นแขนขึ้นขาของเราเนี่ย จริงๆแล้วมันมีสาเหตุต้อม เดี๋ยวหมอจะพาต้อมไป พบกับสาเหตุที่แท้จริงของการขึ้นขี่แขนขึ้นขี่ขาหรือขึ้นขี่ตุ๊กตาของเราเดี๋ยวตามหมอมาเลยครับ สวัสดีครับคุยกันเรื่องลูกๆสี่ขาประสาหมอชัยวลัญช์กับผมหมอแดงนายสัตวแพทย์ชัยวลัญช์ตุนาควันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับวันนี้หมอจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของที่ต้อมสงสัยแล้วก็ถามมาว่าเอ๊ะน้องหมาเขาขึ้นขี่เราขึ้นขี่แขนขาเราขึ้นขี่ตุ๊กตานะครับหมอนเนี่ยเป็นแค่ความต้องการสืบพันธุ์จริงหรือไม่นะครับหมอมีคำตอบครับเดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับสำหรับพฤติกรรมการขึ้นขี่ของน้องหมานะครับไม่ว่าจะขึ้นขี่แขนเราขึ้นขี่ขาเราขึ้นขี่หมอนตุ๊กตาหรือสุนัขตัวอื่นนั้นเนี่ยนะครับ มีหลายผู้รู้นะครับได้บอกมาว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นพฤติกรรมของการที่จะแสดงความสืบพันธุ์นะครับเป็นพฤติกรรมของการข่มตัวอื่น นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงมาติดตามกันเลยครับรู้ไหมครับว่าถ้าเรายินยอมให้น้องหมาเนี่ย ขย่มแขนเรานะครับขึ้นขย่มขาเราแล้วก็ตุ๊กตากับหมอนนั้นในภาษาของน้องหมาน้องหมารู้สึกยังไงนะครับเมื่อไหร่ที่ท่านเจ้าของนะครับอนุญาตให้น้องหมาทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการอนุญาตให้เขาเนี่ยมีอำนาจเหนือเรา นะครับน้องหมาจะหมดความนับถือเราทันทีซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราควรจะเป็นจ่าฝูงนะครับเราควรจะเป็นผู้นำให้กับน้องหมาน้องหมาควรจะเป็นผู้ตามแต่เมื่อไหร่ที่น้องหมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแล้วเรายังยอมให้เขาทำต่อไปนะครับโดยที่ไม่ได้ดุไม่ได้ฉกไปที่สีข้างหรือไม่ได้ห้ามพฤติกรรมแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเราเป็นลูกน้องของน้องหมานะครับซึ่งมันจะมีผลที่ตามมาเยอะทีเดียวนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าน้องหมาจะไม่ให้ความเคารพเรานะครับเพราะถือว่าเขาอยู่เหนือเราเพราะพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมของการที่จะข่มให้เราเนี่ยด้อยกว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยอมนะครับเราเลี้ยงน้องหมาเราต้องเป็นจ่าฝูงและเป็นผู้นำ เป็นที่ที่พักพิงให้กับเขาได้แล้วเขาจะรักเคารพเรานะครับจะว่านอนสอนง่ายกินยาง่ายกินอาหารง่ายนะครับทำไมหมอถึงบอกว่าพฤติกรรมการขี่ไม่ได้เป็นพฤติกรรมของการ สืบพันธุ์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในน้องหมาแค่อายุเพียง1เดือนก็สามารถแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ได้นะครับเขาจะเล่นกันตัวนู้นจะขึ้นขี่ตัวนี้ตัวนี้จะขึ้นขี่ตัวนั้นนะครับเพื่อที่จะบ่งบอกว่าใครอยู่เหนือกว่าใครและใครด้อยกว่าใครนะครับน้องหมาอายุ1เดือนคงไม่ได้มีความต้องการที่จะสืบพันธุ์อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็เป็นพฤติกรรมปกติในน้องหมานะครับที่ต้องมีการจัดลำดับชั้นนะครับว่าใครเป็นจ่าฝูงใครเป็นตัวที่เด่นกว่าและใครเป็นตัวที่ด้อยกว่านะครับมันเป็นพฤติกรรมของการที่จะเรียนรู้ที่อยู่ในสังคมบางครั้งนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ หมาตัวผู้ขึ้นขี่ตัวผู้หมาตัวเมียขึ้นขี่ตัวเมียเอ๊ะพวกเขาเป็นเกย์หรือว่าเป็นเลสเบี้ยนอะไรหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับมันเนี่ยฮะด้วยสาเหตุที่หมอบอกว่ามันไม่ได้เป็นการขึ้นขี่เพื่อต้องการผสมพันธุ์แต่มันเป็นการขึ้นขี่เพื่อที่จะแสดงว่าตัวเองนั้นอยู่เหนือตัวอื่นนะครับเราจะพบได้เลยครับในชีวิตประจำวันว่าบางครั้งตัวผู้ก็ขึ้นขี่ตัวผู้ได้ตัวเมียก็ขึ้นขี่ตัวเมียนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดการไม่ยอมกันขึ้นมานะครับก็อาจจะมีการกัดกันเพราะว่าบางตัวเนี่ยจะแสดงความใหญ่นะครับเป็นความเหนือกว่าก็ไปขึ้นขี่เขานะครับเอาคอไปพาดอยู่เหนือคอตัวอื่นถ้าตัวที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าแล้วเขาไม่ยอมขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดการกัดกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าน้องหมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยโดนกัดโดนแว้งกัดมาทางก้นหรืออะไรก็ได้นะครับเนื่องจากว่าบางตัวนี่ไปแสดงความก้าวร้าวให้กับตัวอื่นซึ่งตัวที่รู้สึกด้อยกว่าบางครั้งเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับบางทีพอเราเห็นหมาตัวผู้ขึ้นตัวผู้ตัวเมียขึ้นตัวเมียนะครับเราก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองนะครับเอาใจหมามาใส่ใจเรานะครับคิดว่าเป็นเหมือนเราจริงๆไม่ใช่นะครับที่หมอเล่ามาคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าการขึ้นขี่กันไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่ต้องการจะผสมพันธุ์ต้องการสืบพันธุ์นะครับเป็นพฤติกรรมของการข่มเพราะฉะนั้น ใครที่ให้น้องหมาขึ้นขี่นะครับไม่จะเป็นแขนขาตุ๊กตาหมอนต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นให้ได้นะครับโดยการบอกนะครับโดยการ หยุดสั่งให้หยุดทำพฤติกรรมเหล่านั้นถ้าไม่หยุดให้ใช้มือนะครับทำท่าแบบนี้นะครับแล้วฉกไปที่สีข้างนะครับให้แรงๆเลยนะครับให้ร้องดังๆนั่นจะเป็นการหยุดพฤติกรรมที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์หรือบางคนพอเห็นน้องหมาขึ้นขี่นะครับก็ตลกขบขันนะครับหัวเราะสนุกสนานนะครับอันนั้นจะเป็นการบอกน้องหมานะครับว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องซึ่งไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจกันอย่างนี้แล้วนะครับเรากลับไปปรับพฤติกรรมของน้องหมาเราตั้งแต่เด็กๆนะครับเดือน2เดือนยังพอปรับพฤติกรรมได้ส่วนน้องหมาที่มีพฤติกรรมของการเป็นเจ้านายของเราหรือข่มเราแล้วเนี่ยก็อาจจะปรับพฤติกรรมได้ค่อนข้างยากแต่ก็ต้องพยายามนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อน้องหมาป่วยหรือน้องหมามีปัญหาเนี่ยน้องหมาจะไม่สามารถเข้ากับหมอได้ไม่สามารถที่จะเข้ากับเจ้าของได้บางท่านเนี่ยป้อนยาน้องหมาไม่ได้เลยนะครับการที่เราป้อนยาเขาไม่ได้นั่นแหละครับแสดงว่าเขาอยู่เหนือเรานะครับถ้าเราอยู่เหนือเขาเราต้องทำอะไรกับเขาก็ได้ นะครับสำหรับวันนี้หมอคงมีข้อมูลดีๆมาฝากเท่านี้วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ